สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมครูพิเศษจอมป่วนรีบอ n ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาได้ไม่นาน เป็นตัวละครระดับ SSR ที่มี skill สุดเท่ นั่นก็คืออัศวินมายาเก็นกิชินั่นเองครับ เก็นกิชิมี skill ที่สามารถสร้างจังหวะในการทำ combo ได้อย่างต่อเนื่อง และมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือ skill พิเศษที่แยกร่างสร้างความปั่นป่วนครับ แถม skill ติดตัวกับ skill แหวนเนี่ยยังจะช่วยเสริม buff ค่าบล็อกและค่าหลบหลีกให้เพิ่มขึ้นมากอีกด้วย เก็นกิชิก็เลยเป็นตัวละครที่มีบทบาทโดดเด่นในโหมด PvP มากๆครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวของ skill รวมแบบคร่าวๆกันเลย skill ที่ 1 โจมตีด้วยขีปนาวุธอย่างต่อเนื่องบริเวณด้านหน้าทำ damage ถึง 800%ท่านี้เป็นแบบ damage หมู่ทำให้โจมตีศัตรูได้พร้อมๆกันหลายตัว ต่อมาเป็น skill ที่ 2 ใช้ดาบทั้ง 4 เล่มโจมตีไปบริเวณด้านหน้าทำ damage เป็นวงกว้าง 400%เป็นท่าที่ใช้สร้างจังหวะในทีมให้ต่อ combo ได้ดีมากๆเลยครับ skill ที่ 3 ใช้ดาบ 2 เล่มโจมตีไปด้านหน้าแบบวงกว้างอย่างรวดเร็วทำ damage ถึง 560%เป็นท่าสำหรับขัดศัตรูได้อย่างดีเลยครับ เพราะว่าตีเร็วแถมยังระยะไกลอีกด้วย ต่อไปก็เป็น skill ท่าไม้ตาย เปลี่ยนร่างเป็นอัศวินมายา โจมตีเป็นคลื่นด้านหน้าเส้นตรง 3 ครั้ง และชาร์จพลังก่อนจะโจมตีอีก 1 ครั้งอย่างรุนแรง แค่เลเวลแรกก็ทำ damage รวมถึง 2,400%ท่าก็เท่ ระยะก็กว้าง damage ยังแรง สมแล้วที่เป็น skill ท่าไม้ตายครับ ต่อไปมาดู skill แหวนที่ช่วยเสริมให้เก็นกิชิมีความโดดเด่นเป็นพิเศษมากกว่าตัวอื่นกัน skill พิเศษ สร้างภาพลวงตา เมื่ออัปเกรดผู้ช่วยคนที่ 2 คนที่ 1 จะได้รับ skill พิเศษนี้มา หลังกดใช้ตัวเก็นกิชิจะสร้างร่างปลอมขึ้นมาหลอกศัตรู ส่วนร่างจริงจะล่องหน สามารถแอบอ้อมไปตลบหลังได้ แต่ถ้าหากร่างจริงโดนโจมตีก็จะหยุดล่องหนทันทีนะ ถือว่าเป็น skill สุดป่วนที่ใช้ได้ดีมากๆในโหมด PvP แบบนี้ศัตรูมีปวดหัวแน่นอน skill แหวนแรก ระเบิดหลังอัพเปิดใช้งาน skill แหวน จะทำให้เวลากดสร้างร่างแยกออกมา หากมันโดนศัตรูเข้าไปจะทำให้ติด stun ถึง 1 วิ แถมยังลดพลังป้องกัน 10%ถึง 5 วิเลยทีเดียวครับ และยังสามารถโดนติด stun ได้พร้อมๆกันหลายตัวอีกด้วย ถือว่าป่วนจัดๆมากๆเลยล่ะครับ skill แหวนที่ 2 หลอกลวง ยังคงเป็น skill เสริมเกี่ยวกับร่างแยกเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ใช้ skill สร้างร่างแยกแล้ว ร่างจริงที่ล่องหนอยู่จะเคลื่อนที่เร็วถึง 15%และได้รับ buff เพิ่มค่าฮิตอีก 5%เป็นเวลา 5 วินาทีครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับค่าฮิตมันคือจำนวน damage ที่สร้างได้ต่อการโจมตี 1 ครั้ง ยิ่งค่าฮิตสูงก็จะยิ่งสร้าง damage ได้หลายครั้งมากขึ้นนั่นเอง skill แหวนที่ 3 ไร้ประโยชน์ เป็น skill เสริมพลังสุดโหดเลยครับ เมื่อเก็นกิชิโดนโจมตี จะได้รับค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้น 20%ต่อเนื่อง 3 วินาที ถ้าเพื่อนๆอัพเต็มเลเวล 5 จะสามารถเพิ่มค่าหลบได้สูงสุด 60%ทีเดียวครับ ศัตรูนี่ตี miss รัวๆแน่นอน สุดท้ายเรามาดูเซตการ์ดแนะนำสำหรับเก็นกิชิกันครับ เซตแรกแนะนำเป็นเซต2นักดาบฝีมือฉกาจเมื่อโจมตีเป้าหมายต่อเนื่อง 4 ครั้ง เป้าหมายจะติดสถานะบาดเจ็บ 30 วิ ทำให้โดน damage เพิ่มขึ้นถึง 30%เป็นเซตที่จะมาช่วยเสริม damage ให้กับเก็นกิชิได้ดีมากๆ เพราะ skill โจมตีของเก็นกิชิสามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องหลายฮิตทำให้ combo กับเอฟเฟกต์ของการ์ดได้อย่างดีเลย เซตที่ 2 เซตความเฉียบคมของผู้สมรู้ร่วมคิดใส่ครบ 4 ใบ เมื่อศัตรูโจมตีอัตราหลบหลีกจะเพิ่มขึ้น 3%ต่อเนื่อง 10 วินาที ซ่อนได้มากสุด 10 ชั้น เมื่อนำมา combo กับ skill แหวนไร้ประโยชน์ที่โดนโจมตีจะได้รับค่าหลบเพิ่ม ถ้าอัพเต็มและบวกกับการ์ดเซตนี้ ค่าหลบจะได้สูงถึง 90% ศัตรูไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ตี miss กันรัวๆ และเซตสุดท้ายเซตสายฟ้าฟาดของ 20 ปีให้หลัง ผลจากการใส่ 4 ใบ ตอนเริ่มด่านจะเริ่มชาร์จพลังไฟฟ้าตั้งแต่ศูนย์เมื่อชาร์จเต็มร้อยและโจมตีใส่ศัตรูจะทำ damage ไฟฟ้าออกไปถึง 500%แถมการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะสะสมพลังไฟฟ้าไว้ 1 ครั้ง ถ้าเก็บแต้ม 2 ครั้งจะกัน damage ได้ 1 ทีนั่นเอง เป็นเซตที่ combo กับ skill ตัวตัวของเก็นกิชิเองด้วย เพราะผลของ skill การ์ดส่วนของตัวชาร์จสะสมไฟฟ้าจะเต็มร้อยเร็วขึ้นทำให้ damage ไฟฟ้าจากเซตนี้ช่วยทำ damage ได้ถี่ขึ้น ดูจากดาวอังคารยังรู้ว่าโกงเลยครับ ส่วนการ์ดอีก 2 ใบ แนะนำให้ใส่ที่เพิ่มพลังโจมตีครับ เมื่อเสริม damage และ option หลักของการ์ดใบที่ 2 แนะนำเพิ่มเป็นค่าบล็อกใบที่ 4 โจมตีแม่นยำ และใบที่ 6 พลังโจมตีครับ โดยสรุปแล้วอัศวินมายาเก็นกิชิ เป็นตัวละครที่เหมาะมากๆกับโหมด PvP เพราะเป็นตัวละครที่สร้างจังหวะ combo ได้หลากหลาย ด้วย skill ที่กว้าง รวดเร็ว แถมยังมี skill buff เสริมโกงๆอีกเพียบ โดยเฉพาะ skill แยกร่างที่ใช้ปั่นป่วนศัตรูได้อย่างดีมากๆ แต่ไม่เหมาะสำหรับลงโหมด PvE เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้ลงได้นะ แต่อาจจะไม่แรงเท่าตัวอื่นนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครอย่างอัศวินมายาเก็นกิชิ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจ หาแนวทางปั้น หรืออยากรู้ skill ต่างๆของชายคนนี้กันอยู่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังสนใจก็สามารถเข้าไปกดไลค์ได้ที่แฟนเพจและกดจอยเข้ากลุ่มพูดคุยได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย